บ้านที่อยู่เองไม่คุ้มแต่สำหรับ Airbnb มันคือเหมืองทอง เพราะว่าคนส่วนใหญ่คิดผิดตั้งแต่แรกตัดสินด้วยมุมมองของคนอยู่เอง บ้านที่แค่ครึ่งเดือนทำเงินเท่ากับคนทำงาน 3 เดือนรวมกัน คุณยังมองว่าแพงอยู่ไหมอ่ะอยากรู้ว่ามันคืออะไรเดี๋ยวเล่าให้ฟังคนส่วนใหญ่เนี่ยเวลาเห็นบ้านค่าเช่า 90,000 ทุกคนจะตอบเหมือนกันเลยว่าแพงเกินไปใครจะไปเช่าเพราะคุณคิดแบบคนอยู่เองจ่ายแพงเท่ากับขาดทุน แต่ผมอยากชวนให้คุณลองมองในเลนส์สายตาของนักลงทุน บ้านหลังนี้เนี่ยมันไม่ได้มีไว้แค่พักแต่มันมีไว้ทำงานแทนคุณ บ้านหลังนี้เนี่ยอยู่หลังวัดอุโมงค์ถ้านึกไม่ออกก็คือหลังมชนั่นแหละคนที่คิดแบบเดิมจะเห็นมันเป็นค่าใช้จ่าย แต่นักลงทุน Airbnb จะเห็นมันเป็นเครื่องผลิตกำไร มีสระน้ำกลางบ้านสี่ห้องนอนใหญ่ใกล้เมืองใกล้ธรรมชาติ นี่คือสูตรที่นักท่องเที่ยวแย่งจอง บ้านที่คุณมองว่าแพง อีกคนกำลังมองว่าเงินกำลังพุ่งออกมา แต่ว่าก็มีเสียงค้านว่าเฮ้ยค่าเช่า 90,000เนี่ยเอาเงินไปทำอย่างอื่นดีกว่า คุณแน่ใจเหรอว่ามันแพงจริง หรือแค่คุณเห็นตัวเลขมันใหญ่คุณก็เลยกลัว ทุกครั้งที่คุณคิดแบบนี้ มีคนที่กล้ามองต่างกำลังกอบโกยโอกาสอยู่เงียบๆนักลงทุนเนี่ยเขาไม่ได้ตัดสินใจบ้านด้วยค่าเช่า แต่เขาตัดสินด้วยเงินที่ผลิตมันกลับมา หลังนี้ผมไป research มา ราคาที่เคยปล่อยแล้วนะก็คืออยู่ที่วงประมาณ 7,000 ถึง 10,000 ต่อคืน เต็มแค่ครึ่งเดือนก็คืนทุนแล้ว หลังจากนั้นเนี่ยทุกคืนคือกำไรเนื้อพูลวิลล่าสี่ห้องนอนแบบนี้ในเมืองเชียงใหม่กำลังขาดตลาดและจองเต็มไวที่สุด บ้านสำหรับคนอยู่เอง คือค่าใช้จ่ายที่ทำให้เงินไหลออก บ้านสำหรับนักลงทุน คือธุรกิจที่ทำให้เงินไหลเข้า บ้านหลังเนี้ยมันไม่ได้รอให้คนมาอยู่อาศัย แต่มันรอให้คนที่มองมันเป็นธุรกิจ คุณว่าบ้านหลังเนี้ยแพงหรือคุ้ม คอมเมนต์มุมมองคุณมาหน่อย และกดบันทึกคลิปนี้เลย เพราะว่าโอกาสแบบเนี้ยหลุดมาแค่แป๊บเดียว แล้วคุณจะเห็นมันเต็ม Airbnb พร้อมรีวิว 5 ดาว คนที่คิดว่าอยู่เองไม่คุ้มและเดินหนี คนที่มองว่านี่คือเหมืองทองจะรีบคว้า แล้วคุณล่ะอยู่ฝั่งไหน ติดตามผมไว้ครับ คลิปหน้าผมจะเอาโอกาสทำเงินจากบ้านมาแชร์อีก